อันนี้คือมันต้องค้างอยู่อย่างนี้หรือว่าต้องสลับข้างต้องสลับมือยังไงไหมครับเนี่ย
ถ้าเอาให้สวยๆนะคะ ข้างนี้ข้างซ้ายให้เราถือไดข้างนั้นน่ะเรายืนข้างซ้ายให้เราถือไดข้างซ้าย
ครับ
เรายืนข้างขวาให้เราถือไดข้างขวา
ครับ
นะคะ ถ้ามันสวยงงใช่ไหม สมมุติว่า อันเนี้ยคือด้านด้านซ้ายใช่ไหม เราต้องถือไดอยู่ลักษณะอย่างนี้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถูกไหมคะไม่มีใครเขาเขาไดไปข้างหน้าลูกค้าเอาลมไปเป่าหน้าลูกค้าแบบนี้หรอก
อ๋อครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีเขาเรียกความหมายของมันอยู่เนาะ เราก็จะถือข้างนี้เราก็จะปัดไป คือถ้าไม่ไดจากข้างบนลงข้างล่างเราก็จะไดจากข้างหน้าไปข้างหลัง นะคะแล้วก็ เรายืนด้านขวาใช่ไหมคะให้เราเปลี่ยนจับไดข้างขวา ท่าที่ได้ก็คืออยู่อย่างนี้ถูกไหมคะ ให้ลมมันพุ่งไปข้างหลัง นะคะเราไม่อยู่อย่างนี้ ลมมันพุ่งวิ่งไปหาหน้าลูกค้ามันร้อนนะคะได
อ๋อ
สองพันวัตต์เนี่ยร้อนมากๆนะคะ เราก็จะหาวิธีก้าวให้ลูกค้าบาดเจ็บได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
อ๋อจากหน้าไปหลังอ๋อ
ใช่ให้เราเอาลมจากข้างหน้าไปข้างหลังดีที่สุด
ครับ
นะคะ อ่าเป็นคำถามที่ดีอ่าลองดูค่ะ
ต้องแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยถนัดอ่ะต้องฝึก
พยายาม อ่าอ่ามันมันจะมีข้างหนึ่งที่เราไม่ถนัด
อืม
นะคะเราก็ฝึกเอานะคะ อ่ะ เย่ลองดู ไม่ต้องอย่างนี้สิ นี่ คือคือเราเราไม่จำเป็นต้องทำท่านี้ให้ได้เราก็หวีไปปัดปัดไปเพราะเราเรียน barber ใช่ไหม
ครับ
เออเราก็เรียนเขาเรียกว่าเรียนให้มันรู้ให้มันเข้าทรงหวีให้มันเข้าทรง ไดเราก็ต้องให้มันสูง นะคะแล้วก็เป่าลมไปด้านหลังนะคะอย่าให้อย่าไปเป่า โดนหน้าลูกค้าอยู่อย่างนี้ นะคะจะปลอดภัยลูกค้านะคะ อ่า นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ส่วนแสกก็ง่ายๆลูกค้าจะแสกด้านไหนก็หวีไปตามแสก ถ้าลูกค้าจะลงมาหน้าม้าก็คือได หน้าม้าลงมาปกติ
อืม
วิธีไดหน้าม้า ข้างหน้า นะคะ เราก็ทำไม จะยืนสมมุติว่าเราจบงานฝั่งไหนให้เรายืนฝั่งนั้น สมมุติว่าเราจบงานฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ใช่ไหม เย่ก็ อยู่ท่านี้ก็ได้หรือท่านี้ก็ได้
ครับ
หรือถ้าเราจบงานฝั่งนี้ อยู่ท่านี้ก็ได้ นะคะแต่ห้ามไปยืนอย่างนี้นะลูกค้านั่งมีข้างหน้าห้ามไปยืนอย่างนี้นะ ไม่เอาเนี่ยไปยืนอยู่หน้าจังก้าอยู่เงี้ยไปค่อมขาเขาอยู่เงี้ย มีนะมีช่างทำแบบนี้นะอุเคยเจอนะ ไม่เอาให้พยายามเราเลี่ยงเลี่ยงข้อแรกไม่ให้จักระแล้ไปใส่หน้าลูกค้าทางซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นเราเราก็จะเลี่ยงด้วยองศาที่เรายืนจะยืนเฉลียงเฉลียงอย่างเงี้ย
อยู่ข้างๆอ๋อ
แล้วเราก็จะใช้มือเนี่ยในการยืดหดยืดหด
อืม
นะคะตัวเราเป็นผู้ชาย คนรับบริการเป็นผู้ชายมันก็ใกล้มันก็ไม่ได้ผิดแต่บางทีอ่ะคนรับบริการเป็นผู้ชายและช่างเป็นผู้หญิง ถูกไหมคะเราก็ต้อง แต่ไม่ใช่ยืนแบบ อันนี้ก็รังเกียจเกิน <laughs> ถูกไหมเอาเอาเอาให้เราเหมาะสม
ครับ
อย่างอย่างเย่ตัวเล็กใช่ไหม
ครับ
เย่ก็อาจจะใกล้นิดนึงมือสั้นๆมือเล็กๆอ่ะ
ครับ
แต่เราเราตัวใหญ่เราก็จะแบบ คือทิ้งระยะห่างให้เขาด้วยทั้งลูกค้าแล้วก็เรามันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง นะคะ
อืมเข้าใจแล้ว
เนี่ยก็ใดใดพยายามข้างไหนไม่ถนัดก็พยายามจับเนี่ย
อืม
จับ
ครับผม
จับแปรง จับแปรงเนี่ย จับ แปรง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 แค่นี้เอง เป่าให้เข้าทรงนะคะเราไม่ต้องเน้น เอาเป็นเอาตายอ่าลองดู อืมและลองใดลองใดจุดทุยให้มันขึ้นมา ลองใดจุดทุย อย่างนี้ อืม อืม นั่นแหละค่ะ ตึงๆข้อมือ ตึงๆข้อมือ แต่ต้องตึงเกร็งไว้นะ ถ้าถ้าเย่ถ้าเย่จับอย่างนี้นะ คือผมมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นทันทีเลยเย่เย่เย่ลองจับข้อมือจับจับจับดูดิจับจับตามอูเนี่ยจับมืออูเนี่ยดูนะมันต้องต้องตึงแบบอย่างเงี้ย มันจะมีแรงเหนี่ยวนำเห็นไหมถ้าเย่ไปจับอย่างเงี้ยเอาจับไว้จับไว้เนี่ยเย่ไปจับเงี้ยเห็นไหมเนี่ย มันไม่มีความแข็งแรงอ่ะเธอลองจับจับแน่นๆมั่นๆเนี่ยแล้วเธออยู่อย่างเงี้ย เนี่ยตึงให้มันมีความเขาเรียกอะไรให้ผมมันตึงอ่ะยึดอ่ะ ข้อแรกที่ได้นะคือผมจะเกิดความเงาแล้วมันจะเข้าทรงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเราทำครั้งเดียวให้มันจบไปเลยอ่ะ
พี่ขอกำลังใจจากพี่นี่ดิ
อืม
<laughs> พี่นีขอบคุณมากครับที่
ขอกำลังใจหน่อยพี่
<laughs>
พูดพูดดิ
หัวเราะอีกแล้ว
ขอกำลังใจหน่อยครับพี่
คอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะปิดรายการเลยครับพี่น้อง
คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์ด่วนคอมเมนต์ด่วน
คอมเมนต์ด่วน
ผมจะรอดไหมพี่
รอดี
โอเคก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนนะช่างเย่เชียงใหม่นะคะกำลังเรียนทรงอะไรคะ
ทรง mullet
โอเค ก็ใครอยากเรียนสนใจเรียนตัดผมนะ มีคอร์สตัดผมชายตัดผมหญิงนะคะ สอบถามรายละเอียดเบอร์โทรนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ สถาบันหรือร้านตัดผมอาจารย์ใหญ่นะ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะ สอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลย วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนช่างด้วยที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ นักเรียนช่างดีอ่ะก็กำลังจะเรียนตัดผมนะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ